เฮ้ย อะไรฟ้าฟ้าวะน่ะ
ไหนอะ
นี่อะไรอ่ะ ฟ้าฟ้าเนี่ยเรืองแสงเนี่ย
เก็บเลยครับเก็บเลยเก็บเลย
เป็นกลมๆเหมือนมะนาว และคลิปนี้สนับสนุนโดย ที เอ็น แซด Shop ร้านจำหน่ายรหัส Bloxfruit สุดเทพ ร้านดังจาก TikTok ที่มี ไอ ดี สุดคุ้มให้เลือกมากมาย มีทั้ง ไอ ดี งบน้อยเล่นสนุกไปจนถึง ไอ ดี สุดเทพพร้อมลุย สนใจ ไอ ดี สุดคุ้มสามารถซื้อได้ที่ ที เอ็น แซด ช็อป ดอท เน็ต หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
คุ้มจัดประหยัดเวลา
เอาล่ะสวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับ Bloxfruit กับลูกชาย ซึ่ง อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบ แล้วนะครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราเดินทางมาถึง อี พี ห้าสิบ กันแล้ว นี่ครึ่งร้อยแล้วนะ ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราทำการเอ่อ <laughs> พูดแล้วเจ็บใจ ที่เราทำการหาเกาะลับนะครับแต่ว่าลืมหยิบเศษกระจกไปด้วย หรือแม้แต่การเสกคาตาโคริ วี สอง ออกมาได้นะครับแต่ไม่มีปัญญาตีมัน ดังนั้น อี พี นี้นะครับผมเราจะมาพยายามกันอีกสักรอบ และแน่นอนว่าเราจะทำเผ่า วี สี่ ให้เสร็จภายใน อี พี นี้เลยนะ คลิปนี้ก็เริ่มถ่ายตอนที่น้องรีบอร์นเขาได้ถ้วยเสกแอดมินมานะครับเพื่อทำเป็นที่เสกคาตาคุริ วี สอง พี่ก็เลยมาหาตี monster ให้มันครบ ห้าร้อย ตัว รวมถึง อี พี นี้น้องรีบอร์นเขาก็เตรียมเพื่อนมาช่วยด้วยคนหนึ่งนะครับเพื่อให้อ่าเราสามารถฆ่าเจ้าคาตาคุริได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า อี พี ก่อนเนี่ยเราตีบอสเลือดลดไปแค่ครึ่งเดียวนะแล้วมันก็หายไปเลย อี พี นี้เราก็เลยจำเป็นต้องมีคนมาช่วยเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับและสำหรับชื่อกลุ่มโจรสลัดที่พี่ให้พวกเราช่วยกันคิดใน อี พี ที่แล้วนะครับพี่ก็ได้มาแล้วก็คือชื่อ ไม่บอกดีกว่า เก็บไว้ก่อน ไว้เฉลยใน อี พี ต่อไป เพราะว่า อี พี ต่อไปพี่ก็จะสร้างแล้วก็ใส่โลโก้เข้าไปเลยนะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าพี่ได้แล้วขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะครับผม ขอบคุณมาก เห็นคอมเมนต์กันมาเต็มเลยนะครับผม มีแต่ชื่อดีๆทั้งนั้นก็น่ารักมาก ขอบคุณมากนะครับ เอาล่ะก็ทักทายกันพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปในวันนี้เลยดีกว่า วันนี้พี่ตั้งใจมากๆเลยนะว่ายังไงก็ต้องเสร็จนะครับ พี่จะได้เอาเวลาไปทุ่มกับคอนเทนต์อื่นต่อ คอนเทนต์นี้แม่งยากจริง ถ้าให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กด Subscribe เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ
นี่หมายความว่าผมรวมถ้วยเป็นถ้วยช็อกโกแลตได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวพ่อตี monster รอ ลูกก็อยู่นิ่งๆนะ อย่าซนนะ เดี๋ยวตายนะเว้ย
ครับ
วันนี้เราจะต้องไม่พลาดอีกเป็นครั้งที่สอง ไม่สิ ที่สาม
พ่อครับผมไปเจอผลใหม่ครับ
ผลอะไรครับ
ผมว่าต้องเป็นผลที่อัปเดตเข้ามาใหม่แน่เลยอ่ะผลเนี้ย
ผล เฮ้ย นี่มันส้มนี่
ฮะโอมจะเป่าคาถามหาละรวย
เฮ้ย ไปฟังมาจากไหนครับ
ไปฟังมาจาก TikTok ครับ
ไปฟังมาจาก TikTok โอ้ เพลงเอาซะเก่าเลย วันนี้เราเปิดคลิปกันแบบกระทันหันเลยครับผม เพราะว่าน้องรีบอร์นเนี่ยมาเจอกับเอ่อที่เสกแอดมินโดยบังเอิญนะครับ ดังนั้นก็ด่วนนิดนึง ไม่ต้องมีการพูดเปิดคลิปใดๆทั้งสิ้น เน้นทำไม่เน้นคุย
ใช่ฮะ
เมื่อ อี พี ที่แล้วนี่คือแบบ โอ้ เหนื่อยจัด
เหนื่อยเหนื่อยพ่อก็ใช้ผมหาที่เสก
อืม เอา
เอ่อตอนนี้น่าจะประมาณสิบเอ็ดตัวครับผม
เอ้ย สิบเอ็ด ตัวแล้วก็ลูกตีเองเลยครับ ตีเองเลยครับ สิบเอ็ด ตัวสุดท้ายอ่ะ นับเองเลย หวังว่าวันนี้เราจะไม่พลาดนะครับผม เพื่อนลูกนี่ดื้อเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ดูมันซนเนี่ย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  กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้ว
อีกหนึ่งครับ
เดี๋ยวพ่อมารอเลยแล้วกัน
เฮ้ยเสกได้แล้ว
เฮ้ยเสกเลย สวยลุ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 ยทหาร
ไปลุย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  โอ้โหโดนโดนโดน
หลายคนช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันไว้นม
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเดี๋ยวมันไม่ทันอีกเด้อ
โอ้โหตีอย่างแรง ดีแรงมากผมโดนคนเดียวอีกแล้ว
อัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปพอเอาดาบโยรุตีดีกว่ามั้งโยรุน่าจะแรงที่สุดปะ
โอ้โห ไม่พ่อเอาดาบคู่ตีสิฮะผมว่าดาบคู่น่าจะแรงสุดแล้ว
ไม่ใช่โยรุหรอ
แต่ตอนนี้ผมใช้โยรู้อะผมรู้สึกว่ามันถนัดแล้วมันก็น่าจะตีเร็วดีนี่มันเลือดครึ่งหลอดแล้ว
สวยสวยอัดเข้าไปลูกวันนี้ต้องทันวันนี้ต้องทัน
ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอย
พ่อยืนชนครับเผ่าเงือกครับเผ่าเงือกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
น้ำ น้ำตาเลือดเลือดเป็นล้าน
นี่ไหนวะ
เป็นล้านเลยพี่
เฮ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วยังไงยังไง ยังไง
เราจะทะลวงกันไม่หยุดยั้ง
อัดเข้าไปไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวตายเอาให้ตายเอาให้ล่วงเอาให้จบภายในวันนี้ ขาเรียบร้อยวู้ฮู้เฮ้ยเดี๋ยวนะได้ Spiky Trident มาด้วยอ่ะโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหต้องขอบ
พ่อผมได้เลสทีมาด้วยอ่ะ
red key คืออะไรอ่ะ
อ๋อเอาไว้ทำดันโมจิอะครับ
<laughs> เพื่อนลูกก็ได้ว่ะ
<laughs>
อ๋อทำดันโมจิ
ครับไปเปิดก่อนเลยไหมฮะเปิดง่ายมาก
หมายถึงว่าให้เราเอากุญแจนี้ไปเปิดดันทิ้งไว้ก่อนเหรอ
ครับผมแล้วพ่อก็ได้เศษกระจกมาด้วยนะ
อ๋อนี่ไงขาวๆนี่ใช่ไหม
ครับผมขาวๆเทาๆเนี่ยครับ
อ๋อโอเคงั้นเรารีบไปเปิดดันทิ้งไว้แล้วเราไปทำเผ่ากันต่อดีกว่า และแล้วเราก็ได้เศษกระจกมากันสักทีนะครับผมแล้วก็มีของแถมเป็น red key หรือว่ากุญแจดันโมจินั่นเอง อี พี นี้พี่ก็จะพยายามตัดให้มันกระชับหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปจริงๆแบบเต็มเนี่ยมันยาวถึงห้าชั่วโมงเลยนะเพราะว่าเวลาในการทำเผ่าเนี่ยมันใช้เยอะมากซึ่งห้าชั่วโมงในที่นี้ก็ไม่ได้ถ่ายแค่วันเดียวนะครับถ่ายแยกย่อยออกเป็น สามสี่ วันเลยนะพี่กับลูกชายก็ไม่ได้นั่งเล่นเกมกันทั้งวี่ทั้งวันนะครับก็มีกิจกรรมอื่นให้ทำด้วยเพราะงั้นก็ใช้เวลาในการทำเผ่า วี สี่ หลายวันอยู่เหมือนกันและหลังจากที่เราได้กุญแจสีแดงมานะครับพี่ก็แวะมาเปิดดันโมจิทิ้งไว้นะเดี๋ยวไปทำเผ่า วี สี่ กันต่อก็มาเปิดดันทิ้งไว้เฉยๆนะครับเผื่อว่างๆจะได้ไปลงดันทำผลโมจิตื่นกันก็เห็นมีบางคอมเมนต์นะครับจริงๆก็หลายคนเลยแหละบอกว่าอยากเห็นพี่ใช้ผลโมจิตื่นล่าค่าหัวจังเลยก็เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวพี่ทำให้ดูแน่นอนนะครับหลังจากที่เราเปิดดันเสร็จแล้วเราก็วาร์ปกลับไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปสำหรับเผ่า วี สี่ กันเลยเห็นน้องรีบอลบอกว่ามันต้องใช้คนสามคนในการทำนะครับก็เลยให้น้องคนนี้เข้ามาช่วยต่อเลยแล้วกันซึ่งขั้นตอนที่ยากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นการหาเกาะลับอีกรอบนึงนี่แหละไม่รู้ว่าวันนี้ดวงเราจะดีหรือดวงเราจะซวยนะก็ต้องไปดูกันเอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยครับหลังจากที่เราได้ตบเจ้าคาตาคุริ วี สอง กันไปเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเอ่อให้พ่อเดาไหมก็คือการหาเกาะลับใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> โอเคงั้นเราไปล่องเรือหาเกาะลับกันดีกว่า
เดี๋ยว
อืม
ก่อนอื่นเราต้องทำ quest ตรงหินก่อนครับ
quest อะไรอ่ะ
quest ตรงนี้ครับผมตรงหลังปราสาทนี่เลยนี่ครับ
อ๋อ ก็คือกดคุยอย่างเดียวเลยเหรอ
พ่อต้องดูด้วยครับผมจำไม่ได้มันให้ไปทำอะไรอืมผมจำได้อยู่ลางๆว่าอาจจะให้ไปตีเจ้าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปที่เกาะต้นไม้ยักษ์เหรอ และมีบางอย่างซ่อนอยู่ที่นั่น
อืม เขาอาจจะให้เราไปอันนี้ก็ได้ครับไปที่ Temple of Town
โอเค งั้นไปกันเลย
ขึ้นไปที่บนยอดต้นไม้เลยครับ
ยอดต้นไม้
Okay.
อ๋อ นู่นเหรอ อ้าวสูงจัง อืม พ่อขึ้นไงวะเนี่ย อ๋อ มันต้องไปขึ้นตรงกลีบดอกไม้ใช่ไหมเนี่ย
ครับผมชอบมาตรงนี้ฮะผมรู้สึกว่ามันพุ่งแล้วไม่ติด
แล้วพ่อจะกระโดดสูงขนาดนั้นได้ยังไงอะ
ก็ใช้ skill พุ่งขึ้นมาสิฮะ
บนใบไม้อะนะ
ก็ อย่างเช่น skill X ดาบคู่ไงฮะ
เฮ้ย เออ โอเคพ่อพ่อเรียกแกร็บแล้วลูก
เฮ้ย แกล็บ
อืม พ่อเรียกแกร็บไปส่ง
<laughs> พาผมไปด้วย
<laughs> แกร็บแกร็บ ถึงแล้วครับ ทำไงต่อเนี่ย
มาคุยกับไอ้ตรงนี้ครับ
ยุดอิด อ้าว แล้ววาร์ปเรามา Temple of Time อ๋อ แล้วไงต่อครับ
แล้วเราก็ต้องออกไปฮะ
อ้าว โอเคครับ แล้วก็คุยเพื่อออกไปใช่ไหม
แล้วก็กลับไปคุยกับบรรพบุรุษเสาหินที่เกาะกลางฮะเอามานี่มานี่
อ๋อ โอ้โห
โอ้โหแท็กซี่
ไม่ต้องเดินแล้วคลิปนี้ เรียบร้อยครับผม คุยเสร็จแล้ว
โอเคฮะงั้นแสดงว่าเราไปหาเกาะกันได้เลย
ให้ไป แสดงว่าเขาให้เราไปจ้องพระจันทร์แน่นอนเลย
<laughs>
ในวันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำล่ำลา ในคำสัญญาย้ำเตือนความทรงจำ ว่าความเป็นจริงแม้ทุกสิ่งเวียนหมุนไป ข้างในหัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์ ก็เพราะเวลาไม่อาจจะคืนย้อนมา แค่ปล่อยให้ลมพัดพาไปฉากสุดท้าย ในวันไหนที่ใจของเธออ่อนและล้า เริ่มเหนื่อยเริ่มล้าแล้วเนี่ย
เราต้องมานั่งหาเกาะลงเกาะลับอะไรไร้สาระแต่ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่สามารถดึงทันโลกได้ตอนนี้เราก็แค่ เอ เอฟ เค ไปเดี๋ยวมันก็เจอเอง
อืมเนี่ย
ลาก่อนโลกสามมุ่งสู่โลกสี่
อืมโลกสี่อะไรอะ
นี่ไงที่เรากำลังไปมันก็คือโลกสี่ไงพ่อ
ระหว่างนี้เรามาพูดถึงรายการใหม่ที่เรากำลังจะทำกันดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้เอ่อปิดเทอมกันหมดแล้วด้วยแหละ เพราะว่าถ้าทำรายการนี้ต้องสนุกมากแน่ๆเลย พ่อเองก็อยากใกล้ชิดกับ Subscriber ช่องเราเหมือนกัน ลูกคิดว่าไงล่ะ
ผมว่าก็ดีนะฮะ
การที่พ่อได้เห็นเพื่อนลูกมาเล่นด้วยแล้วรู้สึกว่าเขาเอาตกเรือไปแล้ว
<laughs>
การที่พ่อได้เห็นเพื่อนลูกมาเล่นด้วยแล้วเขาดูสนุกแบบนี้ทำให้พ่อนึกถึงท่านผู้ชมคนอื่นๆด้วย ถ้าเราทำรายการให้กับท่านผู้ชมคนอื่นมาเล่นด้วยเงี้ยพ่อว่ามันต้องสนุกมากๆเลยสำหรับเขานะ ส่วนสำหรับเรานี่ไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนนะครับ น้องๆคนไหนอยากจะมาเอ่ออยากจะให้มีรายการเล่นกับคนดูจริงๆจังๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับช่วงปิดเทอมตอนนี้น้องรีบอลก็ย้ายมาอยู่กับพี่แล้วเนาะสามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยว่าต้องการหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ของพี่ก็เริ่มฟูแล้วด้วยใช่ไหมลูกเพราะพ่อฟูยัง
กูแล้วฮะ
มีดงมีดาบอะไรครบๆเนาะเดี๋ยวจะมีเผ่า
ครับ
V.4 อีกนะครับก็ก็ดีนะถ้าจะเล่นกับคนดูมันก็เพื่อนลูกตกไปอีกแล้ว ก็ยังไงคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำรายการใหม่ดูสัก อี พี หนึ่งถ้าเกิดออกมาดีเนี่ยพี่ก็จะลงให้ดูกันนะครับ แต่ว่าถ้าออกมาไม่ดีก็ไม่ลงนะ แล้วก็ล้มเลิกไปซะ <laughs> ถ้าอยากดูอะไรใหม่ๆนะครับ ก็ลองให้ความคิดเห็นกันได้นะจ๊ะ
จ้ะ
<laughs> และนี่ก็เป็นความตั้งใจในการทำซีรีส์ใหม่ของพี่นะครับ จากปกติเราจะเล่นอ่าซีรีส์ Blox Fruits กับลูกชายใช่ไหม ทีนี้พี่ก็มีความคิดที่ว่าอยากจะลองเอาน้องๆท่านผู้ชมเนี่ยมาเล่นด้วย แล้วก็มาทำคลิปด้วยกันอะไรเงี้ย ยิ่งเป็นช่วงปิดเทอมแบบนี้ด้วยก็น่าจะทำให้อ่าการถ่ายทำไม่ลำบากจนเกินไปนะครับ มันเกิดจากการที่เห็นเพื่อนของน้องรีบอร์นคนนี้นะครับเขาดูสนุกสนานมากเลยเขาพิมพ์คุยกับพี่ตลอดเลยนะ อันนี้อาจจะไม่ได้โฟกัสในคลิปให้ดูนะครับ แต่ว่าน้องเขาก็ดูสนุกสนานตลอดเวลาเลย พี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นน้องๆคนดูคนอื่นเขาจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ดังนั้นวันนี้พี่ตัดสินใจแล้วนะครับว่าเราจะทำซีรีส์แยกย่อยออกมานะครับผม โดยจะเป็นการที่เราสองคนพ่อลูกเนี่ยไปเล่นกับน้องๆท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเราอยู่ ซึ่งแต่ละ อี พี ก็จะเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นการใช้เวลาเล่นด้วยกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันเป็นเวลาสองชั่วโมง อาจจะเป็นการไปช่วยน้องเขาฟาร์ม หรืออาจจะเป็นการไปช่วยน้องเขาทำนู่นนี่นั่นนะครับ หรืออาจจะเป็นการที่น้องเขามาช่วยพี่ก็ตามนะ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็จะเก็บเป็นคลิปลงไว้ในช่องนี้นี่แหละ ทีนี้ปัญหาก็คือชื่อซีรีส์จะชื่ออะไรดี อันนี้เดี๋ยวพี่ต้องขอไปคิดก่อนนะครับ ถ้าใครมีเอ่อชื่อดีๆก็ อันนี้จริงจังนะเนี่ยน้ำเสียงจริงจังนะ ถ้าใครมีชื่อดีๆก็คอมเมนต์เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวพี่เอาไปทำก็ประมาณนี้ละกันสำหรับสิ่งที่อยู่ในหัวพี่นะ เดี๋ยวเรากลับเข้าสู่เนื้อหาคลิปดีกว่า เดี๋ยวหลงประเด็นนะครับ ตอนนี้เราก็ออกเรือตามหาเกาะลับกันไปเรื่อยเปื่อย ก็นั่งร้องเพลงเฮฮากันไปเรื่อยนะครับ เพื่อไม่ให้น้องรีบอร์แล้วก็เพื่อนเขาเนี่ยเหงานะ เกาะลับก็ยังคงเป็นเกาะลับอยู่นะครับ ไม่ออกมาสักทีหายากมากๆ นี่ก็น่าจะเป็นขั้นตอนที่เหนื่อยที่สุดแล้วนะครับในการทำเผ่า วี สี่ ของพี่ ของคนอื่นไม่รู้ว่าจะเหนื่อยขนาดนี้หรือเปล่า แต่ของพี่นี่คือเหนื่อยมากอะหลายวันมาก ระหว่างนี้ก็นั่ง entertain ลูกแล้วก็พูดคุยกับลูกไปก่อนแล้วกัน เรือลำนี้ลูกได้แต่ใดมา
ตั้งแต่อัปเดตคริสต์มาสอะครับตีมอนเก็บ candy ครบหนึ่งพัน candy
พ่อพลาดไปดิช่วงนั้นพ่อทำอะไรอยู่วะ ช่วงนั้นพ่อเอ่อล่าเจ้าร้อยตัวอยู่โคตรบ้าเลย พ่อก็เลยอดได้เรือลำนี้ไป ช่วงกิจกรรมคริสต์มาสอะ
ช่วงนั้นพ่อพ่อตัดคลิป
ก็ใช่ไง ล่าเจ้าแล้วก็ตัดคลิปคือไม่ได้หลับได้นอน ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งเราจะมาถึงจุดที่โคตรตึง โคตร god โคตรอันตราย เวลตัน ดาบครบแล้วอะไรอีกวะ อ๋อทำเผ่า วี สี่ อ่า โอ้โห มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเราอะฮะ หมายถึงไกลจากเกาะมากเลยเนี่ย
สบายอย่างเลยไม่ต้องขับเรือ
สบายเนาะ คนขับเขาแบบตึงอยู่แล้วอะ
ก็พอไม่ไม่กดแชทแล้วก็ปล่อยให้มันไปเองไงฮะ
ก็พ่ออยากกำหนดเส้นทางของตัวเอง
อืมอืมอืมพ่อ พ่อครับ พ่อ
เฮ้ยเรือค้างเรือค้างเฮ้ยเรือค้าง เอ้า เออ ดีตายเลยสวย สุดยอดจริงๆ อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน
นกกาโบยบิน
ออกหากินลาเริงแจ่มใสเราเบิกบานรีบมาเร็วไว
บินดาวทางแจ่มใส รีบกาเร็วไว
ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน เพื่อนๆพบหน้า พี่น้องพร้อมหมู่ ต่างมาดู
ขุนทองร้องฮิว
อื้อหือดีดจัด เมื่อถึงคราวเจอมันก็เจอ
ถ้ามันจะเจอเดี๋ยวมันก็เจอ
ทำใจให้สบาย
จะได้ตายแบบสงบ
เฮ้ยหมายถึงจะได้เจอเกาะ
อ๋อครับผม
เราจะได้ผ่อนคลายไปกับบรรยากาศทะเลที่แสนกว้างใหญ่ มองไปที่เส้นขอบฟ้าสุดลูกหูลูกตา ก้อนเมฆสีขาวนุ่มนิ่ม และน้ำทะเลสีครามสดใส เกาะลับอยู่อีกไม่ไกล เพียงแค่หลับตา ตอนนี้เราทำได้แค่รอ หายใจเข้าพูด หายใจออกอะไรครับ
พฤหัส
เฮ้ยโท ดูว่าเมื่อไหร่เกาะมันจะออกมาวะ
ก็ตอนโจรหายไงฮะ
โจรหายแล้วเกาะจะออกมาเหรอ
ครับ
เรื่องจริงปะเนี่ยพ่อเชื่อนะ
เรื่องปลอมครับ
อ้าว เดี๋ยวพ่อจะเล่านิทานให้ฟังเป็นนิทานสอนใจบายคุณพ่อกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่มีเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งเขาเลี้ยงแกะอยู่ในป่าหิมพานต์บังเอิญว่าวันหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกเหนื่อยและก็เบื่อมากๆเขาก็เลยนั่งพักใต้ต้นไม้จากนั้นก็หาอะไรสนุกๆทำแก้เซ็งเขาได้คิดไอเดียขึ้นมาว่าเขาจะโกหกให้ชาวบ้านเนี่ยวิ่งมาหาเขาด้วยการตะโกนว่า เจ้าเกิดแต่แล้วชาวบ้านก็ไม่สนใจขับเรือผ่านไปอย่างน่าเสียดาย นั่นทำให้เด็กน้อยยังรู้สึกเบื่อเหมือนเดิมเลยแล้วจะทำยังไงดีล่ะเด็กน้อยคนนี้รู้สึกเบื่อหน่ายสุดๆเขาเลยตะโกนออกมาว่ารักลุงตู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนั่งเมอเมอมาแล้วโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
น้ำตาจะไหล ไปครับลงครับผม
กำลังดูติ๊กต็อกแหนมน้อยอยู่เลยอ่ะ
แหนมน้อย
เดี๋ยวผมดูแผนที่ก่อนนะ
โอ้โหแทบหลับอ่ะนี่เรานั่งรอประมาณโอ้โหเกือบสี่ชั่วโมง
พ่อรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมขึ้นไปดูแผนที่เกาะก่อน
เฮ้ยพระจันทร์หายไปไหนอ่ะเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เราไม่ได้มองเห็นอะไรเนี่ย
มันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
พระจันทร์อยู่ไหนอ่ะไม่นะไม่นะเราต้องไม่เฟลนะรู้ไหม
เราต้องไม่เฟลนะรอบเนี้ยไม่เจอพระจันทร์เลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
เอามา reset จักรวาลกันหน่อยดีกว่าพ่อ
คือจักรวาล โอ้โหสุดยอด
ไปกลับ
เฮ้ย เอา
เอาเอาเอา
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเฟลของการทำเผ่า V สี่รอบนี้นะครับก็คือเจอเกาะแล้วแต่ว่าเกาะมันบั๊กหรืออะไรสักอย่างนะมองไม่เห็นพระจันทร์นะครับทุกอย่างมันมืดไปหมดน้องรีบอลก็เลยมีไอเดียว่าเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในมิติประตูแล้วก็ออกมาพอออกมาปุ๊บเกาะหายไปเลยทำให้เราสองคนนี่หมดกำลังใจในการหาเกาะลับวันนี้มากๆก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนดีกว่าเพื่อฟื้นฟูกำลังใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัดไปพรุ่งนี้เลยครับ และอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะครับวันนี้ก็เริ่มต้นวัน ด้วยการหาเกาะลับเหมือนเดิมครับ แต่ว่าวันนี้โชคดีมากๆ เพราะว่าเพื่อนน้องรีบอร์นเนี่ยเขาเจอเกาะลับนะ น้องรีบอร์นก็เลยปลุกพี่ขึ้นมานะครับจากที่นอนเลยเพื่อมาทำเผ่า V สี่ กันต่อ หวังว่าวันนี้เราจะทำได้ดีและไม่มีอะไร fail อีกนะครับ มาถึงแล้วก็แค่ขับเรือตรงมาที่เกาะลับนะ แล้วก็รอให้ถึงเวลากลางคืน เพื่อที่จะมองดวงจันทร์และผ่านไปสู่ขั้นตอนต่อไปสักที ระหว่างนี้พี่กับน้องรีบอร์นแล้วก็เพื่อนเขาเนี่ยก็ยืนเล่นยืนคุยยืนเต้นกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับเพื่อรอเวลานั่นเอง งั้นพี่จะตัดภาพไปตอนที่เป็นเวลากลางคืนเลยแล้วกัน
นี่ไงมืดแล้วพ่อ
เอ้ยมืดแล้วเหรอเฮ้ยไปนอน
ครับ ใจเย็นครับเรายังไม่ได้ดึงคันโยกเลย
พ่อมีเงินแค่หมื่นแปดเองอะเงินม่วงอะ
หมื่นแปดโคตรเยอะผมมีพันพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามเองครับ
เอ้ยทำไมฟ้ามันแบบวิปริตแปรปรวนอย่างเงี้ย
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์
พ่อครับแล้วอีกคืนหนึ่งฟูมูล
เฮ้ย อันนี้คือพ่อมองได้เลยไหม
ครับผมคลิปล็อกแล้วมองได้เลยครับหรือซูมมุมมองคนที่หนึ่งก็ได้ครับแล้วก็กดเผา
Okay.
เอาละนะหนึ่งสองสาม วันนี้ที่เราคอยยังไงยังไงยังไงเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
รอก่อนครับ
เฮ้ยมาแล้วโอ้ แสงสว่างวูบวาบ ทำไงต่อ หาเฟืองหาเฟืองหาเฟืองหน้าตามันเป็นยังไง
มันจะเป็นพวงสีฟ้าๆเลยครับตรงแถวๆนี้มีไหมครับ
ไม่มีอ๋อเพราะเคยเห็นในในรูปถ่ายนะไอ้ฟงไอ้เฟืองเนี่ยใช่ป่ะมันจะเป็นแบบเรืองแสงนะ
ครับ
เจอแล้วสีฟ้า
ฮะเจอแล้วเหรอครับ
นี่
อ้าวไม่ใช่พ่อ
เฮ้ยอะไรฟ้าฟ้าวะน่ะ
ไหนอะ
นี่อะไรอ่ะฟ้าฟ้าเนี่ยเรืองแสงเนี่ย
เก็บเลยครับเก็บเลยเก็บเลย
เป็นกลมๆเหมือนมะนาว
เก็บเลยครับ
นี่สินะเฟืองเก็บแป๊บ เย้ได้แล้วครับผม artifact
มีข้อความขึ้นไหมครับ
มีครับได้แล้วลูกได้แล้วเจอแล้วเจอแล้วทำไงต่ออ่ะเฮ้ยได้แล้วเว้ย
รวมตัวครับรวมตัว
รวมตัวเออรวมตัวได้เฟืองมาแล้วครับ
ได้เฟืองแล้ว
ได้ฟวงแล้วได้ฟวงแล้ว เอาล่ะครับทีนี้เราจะเอาเฟืองไปทำอะไรกันต่อ
เราต้องขึ้นไปบนจุดเป็นบนยอดต้นไม้ครับผม
อีกแล้วโอ้ยหมอนี่กินผลนี่ไงไปแท็กซี่อูเบอร์
ครับ แท็กซี่บูเบอร์
แล้วในเวลาต่อมาเราก็ได้เฟืองมาจนได้นะครับเป็นเฟืองสีฟ้าเรืองแสงมองเห็นได้ง่ายในเวลากลางคืนซึ่งถือว่าพี่ใช้เวลาในการหาไม่เยอะนะก็เดินมั่วๆไปแล้วก็เจอเลยนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการดึงคันโยกแล้วก็รอ full moon มั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันต้องใช้ full moon นะครับในการทำเผ่า V สี่ ด้วยเป็นการแบบเปิดประตูเผ่าพร้อมกันอะไรก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้วเด็กสองคนนี้ก็นำทางไปนะครับส่วนพี่ก็เดินตามระหว่างที่เรารอ full moon แล้วก็หาอะไรทำเหมือนเดิมเลยเพราะว่ามันนานมากนี่พี่เอามาตัดให้ดูสั้นๆนะครับน้องๆจะได้ไม่เสียเวลามากเกินแต่ก็เช่นเคยครับเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนที่เอ่อถึงเวลาของ full moon เลยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาในคลิปนี้นะครับไปบอกเธอว่าไม่ต้องกังวลฉันแค่อยากจะอยู่คนเดียวบางทีโทรศัพท์เธอไม่ต้องโทร เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วท้องฟ้าเริ่มสลัวลงเรื่อยๆ
พ่อพ่อ
ความมืดเข้าครอบงำฟูมูลกำลังมาความมืดได้ปกคลุม
ไปไม่รอละ
Blox Fruits อ่ะ
ยืนชิดประตูเลยครับ
ต้องแบบแนบสนิทเลยอ่ะ
ครับ
สามสองหนึ่ง
ก็ผมคิดว่าพ่อรู้แล้วอ่ะ
ลุย เข้ามาดีครับเจ้าแห่งท้องทะเล
พ่อใช้ดาบเซเบอร์สิครับ
เออ
มันแรงแล้วก็โดนทุก skill เลย
Okay.
เอ้าอันนี้พ่อเสร็จหรือยังอ่ะ
ถ้าพ่อ warp มาแล้วแสดงว่าเสร็จแล้วครับนี่
เลือดมันน้อยเหรอเจ้าตัวเนี้ย
ครับ
อ๋อมันคงตายแล้วแหละเฮ้ยยังไงเนี่ยพ่อต้องทำอะไร
ผมรีมันให้สู้กันครับแต่ตอนนี้ผมรีตัวแล้วพ่อก็ไปห้องที่พ่อคุยเมื่อกี้ครับ
พ่อไปห้องไหนครับ
เออเข้าไปห้องที่ผมให้พ่อเข้าไปคุยกับไอตัวไฟสีแดงเมื่อกี้ครับผม
อ๋อห้อง
Okay.
แล้วก็ตามวิญญาณสีขาวไปเลยครับ
สีแดง โอเค มาถึงแล้วครับอุ้ยเราเจอกับนาฬิกาเรือนใหญ่ไฟสีฟ้าแล้วก็กด E ไฟขยายใหญ่กลายเป็นเฟืองแล้วพ่อก็เดินเข้ามาที่นาฬิกากด E มีเฟืองเต็มไปหมดยังไงต่อครับเนี่ยชูดอาเกียร์วางเกียร์ไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ปะ
ให้ วางไว้ตรงกลางครับผม
อ๋ออ๋อตรงกลางโอเคเฮ้ยเอฟเฟกต์อย่างสวยอะเฟืองกลายเป็นสีส้ม
Okay.
ครับให้พ่อลงมาครับผมทีนี้
ลงมาครับทีนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> รีบอลครับพ่อมีหางงอกออกมา
ไหนอะครับผมไม่เห็นผมขึ้นไปไม่ได้
รีบอลเดี๋ยวพ่อเอาให้นี่ หางหาง เฮ้ยหางพ่อมาแล้วว่าเฟียวจ้างงกันดิน้องพี่มีหางน้องหางดุกดิกดุกดิก เฮ้ยโอ้โห
จากนั้นเราก็ลงไปครับผมมันจะให้เราแปลงร่างสามครั้งครับ
แปลงร่างสามครั้งอ๋อ นี่พ่อมีหลอดแปลงร่าง วี สี่ แล้วเหรอเพิ่งเห็น
ครับ ผมพาลงไปเลยนะครับ
ครับ
สามสองหนึ่ง
แล้วไงต่อเนี่ย
ผมต้องตีพ่อไปด้วยครับผมแล้วพ่อก็ต้องตีผมด้วยเพื่อเก็บเกรดครับผม
อ๋อต่อไปก็คือเก็บเกรดเอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอ๋อคือ quest เขาให้เราแปลงร่างเหรอ
ครับ
แล้วมันให้แปลงกี่ครั้งอ่ะ
Okay.
สามครั้งครับ
โอเคงั้นขอแปลงก่อนนะครั้งแรกหนึ่งสองสามอ้าอ้าวกดไงอ่ะอ๋อ
ไวครับผม
แป๊บนึงเกรดเกรดไม่พอ
Okay.
หนึ่งสองสามฮึบว้าวเท่เท่จัดดิบอสเท่จัดโอ้โห โอ้เท่จัดอ่ะเฮ้ยเสียวจัดโอ้ เว้ยอันนี้คือเผ่าเงือกใช่ไหมของลูกเผ่าเผ่ากูแล้วแล้วน้องคนนั้นเผ่าอะไร
ของสกายครับผม
โอ้โหเท่จังอ่ะไหนลูกลองบอกเพื่อนลูกแปลงแปลงบ้างสิอ่ะ
เพื่อนผมแปลงไม่ได้ครับเพื่อนผมแปลงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ วี สี่ ครับถ้าวี
เกือบ
สี่ ปีกมันใหญ่ๆเลยครับ
อ๋อเกือบต่อยล่วงแล้วเมื่อกี้เก็บเกรดเก็บเกรดครับเก็บเกรด
ของผมอยู่นานกว่า
แล้วทำไงถึงจะอยู่นานบ้างอ่ะ
พ่อต้องอัพขั้นไปเรื่อยๆครับผม
โอเคงั้นแปลงรอบสองแล้วนะเฮ้ยมันเท่จริงนะเนี่ย ว้า
โอ้โอ้
เหนื่อยว่ะ โอ้โห มันเท่มากเลยอะดูออร่าดิแบบแล้วมันไม่ใช่ออร่าเหมือนเผ่าอื่น มันเป็นออร่าแบบออร่าแบบ aqua แบบเป็นไอน้ำออกมา ถือว่าดีไซน์ได้แบบยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับทีมงาน Blox Fruits ต้องยกนิ้วให้เลยนิ้วโป้งนะ โอ้โห แล้วตอนนี้เราก็ได้เผ่า วี สี่ มาแล้วนะครับผมหางดุกดิกดุกดิกดุกดิกเป็นเผ่าปลาหรือเผ่าเออเผ่ามนุษย์เงือกนะครับผมโอ้โหลำบากลำบนมากกว่าจะทำได้ คือเบื้องหลังก็คือลากเลือดมากๆนะครับ นั่งหลับกันแล้วหลับกันอีกลูกดีใจไหม
ดีใจครับ
อืมเราจะได้แบบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นสักทีเนาะเอาละครับ เดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นการส่ง quest การเก็บเอ่อเก็บอะไรเก็บ skill นะครับผมเก็บเฟืองเพิ่มอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราจะยกไปไว้ใน อี พี หน้าเพราะว่า อี พี นี้ค่อนข้างที่จะหนักหนาพอสมควรและสำหรับพี่ที่ขอเวลาไปพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทำกันต่อใน อี พี ต่อไปซึ่ง อี พี หน้าเนี่ยถ้าให้ตั้งเป้าหมายก็คือเราจะเก็บ skill เผ่า วี สี่ ให้ครบเลยนะครับแล้วก็เก็บขั้นให้ถึงขั้นมันมีถึงขั้นเท่าไหร่ลูก
ขั้นสิบเลยครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บให้ถึงขั้นสิบเลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้เราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เฮ้
และแล้วในที่สุดเราก็ทำเผ่า วี สี่ ได้แล้วนะครับผมดีใจมากๆแถมเผ่าเงือกก็เท่สุดๆบอกเลยว่าพี่ชอบมากนะส่วนตัวชอบมากเคยเห็นเผ่ามิงของน้องรีบอร์นนะครับแต่ว่าพี่รู้สึกว่าเผ่าเงือกมันเท่กว่าผมทรงผมหรือว่าออร่าอะไรเงี้ยเท่มากก็คุ้มค่าสำหรับความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านๆมายังไงซะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ยังติดตามแล้วก็ยังเคี่ยวเข็นให้พี่ทำเผ่า วี สี่ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วแน่นอนว่าสำหรับ อี พี นี้เราเหนื่อยกันมากๆนะครับขอตัวไปพักก่อนแล้วกันสำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นการเก็บขั้นเผ่า วี สี่ แล้วก็อาจจะทำอย่างอื่นอีกมากมายนะครับดังนั้นใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครที่มีคำแนะนำมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้อ่านตลอดแล้วก็พยายามกดหัวใจให้ทุกครั้งนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมออกความคิดเห็นนะครับสำหรับซีรีส์ใหม่ที่พี่อยากจะทำนะครับเดี๋ยวพี่รออ่านสำหรับวันนี้เราทั้งหมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆรวมถึงน้องคนที่มาช่วยด้วยนะขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปอย่าลืมเป็นเด็กดีนะครับโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตรายเอาเอาอะไรบังอะไรอะบังอะไร
พวกดูหางผมสิ
ไงหางพ่ออันนี้หางพ่อหางลูกมันอันเล็กนิดเดียว